สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟท์ประจำวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับจากเวทีมวยอตกสาม ถ่ายทอดสดช่วงเวลาบ่ายสองครึ่งนะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นเผด็จศึกจอเมืองศรีหรือเจ้าเผด็จศึกลูกสวน วันนี้พบกับทางด้านขุนศึกนายกวิทย์ทุ่งสงที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ ส่วนคู่ที่สองก็จะเป็นแสนกล้ากอซอยตันพบกับทางด้านเหนือพยัคฆ์โอราชภัฏนะครับคู่นี้พบกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับมีเงินทุนการศึกษา สามหมื่น บาท และคู่ที่สามก็จะเป็นคมเพชรจิตเมืองนนท์พบกับทางด้านศุภชัยเล็กเหน่งทรัพย์ใหญ่ ที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ และคู่ที่สี่คู่เอกของรายการก็จะเป็นก้องชัยไฉนดอนเมืองพบกับทางด้านเพชรทวีสพงษ์อมรที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ นี่เป็นรายการมวยศึกจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟท์ประจำวันนี้นะครับ มาดู ราคาเรทนะครับนะครับคู่แรกนั้นเผด็จศึกเป็นต่อ ห้าสี่ คมเพชรต่อ สิบเอ็ดแปด ก้องชัยเป็นต่อ ห้าสี่ นะครับ เผด็จศึก ห้าสี่ คมเพชร สิบเอ็ดแปด แล้วก็ก้องชัยเป็นต่อที่ ห้าสี่ เป็นราคาเรทนะครับ มาดูน้ำหนักเมื่อเช้านะครับเมื่อเช้านี้เผด็จศึกจอเมืองศรีนะครับ มา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสี่ ลดอยู่ ศูนย์จุดสี่ ส่วนขุนศึกมาหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เท่าพิกัดนะครับแสนกล้ากอซอยตันมา หนึ่งร้อยสามจุดห้า นะครับลดอยู่ หนึ่งจุดห้า ส่วนเหนือพยัคฆ์ก็มา หนึ่งร้อยสามจุดหก ลดอยู่ หนึ่งจุดหก คมเพชรจิตเมืองนนท์มา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์เท่าพิกัดนะครับส่วนศุภชัยเล็กมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก ลดอยู่ ศูนย์จุดหก ก้องชัยไฉนดอนเมืองมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ลดอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง ส่วนเพชรทวีมา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก นะครับขาดไป ศูนย์จุดสี่ เลยนะครับน้ำหนักเมื่อเช้า มาดูไม้ชอบของผมนะครับเผด็จศึกจอเมืองศรีหรือเผด็จศึกลูกสวนตัวนี้ตีนซ้ายหนักแรงครับมวยจากกรุงเทพซ้อมอยู่ลูกสวนครับฝีมือดีฉลาดหลักเหลี่ยมดี ส่วนขุนศึกนายวิทย์ทุ่งสงนะครับหรือเจ้าขุนศึกศิษย์นายกโมด ตัวนี้ จากนครศรีธรรมราชครับซ้อมอยู่ที่ทุ่งสง เป็นมวยเข่าเดินบทเดินบี้นะครับแต่ว่าหยุดไปนาน มวยวันนี้นะครับผมชอบไปที่เผด็จศึกลูกสวนฝีมือดีกว่าครับชกอยู่สม่ำเสมอ ไม่ตกใจครับไม่กลัวมวยรุ่นพี่วันนี้น่าจะโชว์ฟอร์มนะครับน่าจะฉาย ฝีมือดีกว่าผมชอบไปที่เผด็จศึกลูกสวนนะครับส่วนคู่ที่สองครับชิงทุนการศึกษา สามหมื่น บาทนะครับแสนรักกอซอยตันหรือเจ้าแสนรักพอพัฒนานะครับมวยจากชุมพรตัวนี้ระดับดีกรีแชมป์เลยนะครับฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเจ้าจรวดศึกพรชิมพีนะครับ ฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนเจ้าจรวดทองพรชิมพลีที่อตกสามนะครับวันนี้เจอกับเหนือพยัคฆ์ หรือเจ้ากุมารทองสิทธิ์นายกศักดามาจากอุบลนะครับซ้อมที่อำนาจเจริญ ตัวนี้ก็แข็งแกร่งครับได้ใหญ่วันนี้ มีทุนการศึกษา สามหมื่น บาทนะครับผมยังชอบไปที่ ความใหญ่นะครับหนักแรงเข่าในเหนียวแน่นของเหนือพยัคฆ์นะครับแต่มวยคู่นี้ไม่ห่าง เล่นแล้วมีจังหวะก็ออกตัวบังทุนนะครับส่วนคู่ที่สามนะครับคมพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ครับมวยจากชุมพรซ้อมจิตเมืองนนท์ของทีมงานผู้จัดตัวนี้ฝีมือดีครับหนักแรงทุกลูกนะครับช่วงนี้กลับมาเคลื่อนไหวร่างกายก็มาชนะคะแนนเจ้าเด่นพยัคฆ์เด็ดเพชรสีทอง ช่วงวันที่สามสิบมีนาคมที่ผ่านมานะครับที่ราชดำเนิน ตัวนี้เข่าในแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีหนักแรงทุกลูกครับอนาคตไกลวันนี้เจอกับมวยดาวรุ่งฟอร์มสดอย่างศุภชัยเล็กเหน่งซับใหญ่ นะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายแสงมรกตนะครับมวยจากชัยภูมิตัวนี้ฝีมือครบเครื่องครับหนักแรงฟอร์มหลังนอกยกสามซันเดย์นะครับ แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าวุฒิเดชที่เด็ดเก้าสิบเก้า และชนะนอกยกที่สามคมเฉินคมยอดสุรินทร์นะครับหรือเจ้าวันพิชิตคู่นี้ครับผมชอบไปที่คมเพชรจิตเมืองนนท์ครับมวยทีมงานผู้จัด กระดูกดีเขาเกมนะครับกลับมาร่างกายก็เริ่มเข้าที่แล้วให้เป็นทีเด็ดของรายการครับคมเพชรจิตเมืองนนท์นะครับ ส่วนคู่ที่สี่ครับคู่เอกของรายการวันนี้นะครับก้องชัยไฉนดอนเมืองนะครับหรือก้องสยามทอแสงเทียนน้อยตัวนี้จากบุรีรัมย์นะครับเข่าในเหนียวแน่นหมัดหนักศอกคม อาวุธหนักแรงทุกลูกครับตัวนี้ปอดใหญ่ปลายแรงด้วยนะครับฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนเจ้าเพชรทองในวิทย์ทุ่งสงวันนั้น นัดชิงแชมป์ก็โดนนับแปดเบียดขึ้นมาแต่ไม่ทันนะครับ แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรแปดริ้วสจวิชิตแปดริ้วแล้วก็มาชนะน็อกเพชรทองแก้มือได้สำเร็จนะครับตัวนี้หนักแรงทุกลูกเจอกับเพชรทวีสพงอมรนะครับหรือเจ้าเพชรทวีข้าวหอม มะลิตากล้วยไม้ครับมวยจากสงขลาซ้อมอยู่สพงอมรนะครับแชมป์รุ่นร้อยสิบแปดปอนด์ของออบน้อยนะครับตัวนี้เข่าในแข็งแกร่งนะครับแต่ว่าฟอร์มการชกช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยแน่นอนนะครับไม่ค่อยมั่นคง คู่นี้นะครับผมชอบไปที่ความหนักแรง กระดูกกระเดี่ยวความปอดใหญ่ปลายแรงของทางด้านก้องชัยไฉนดอนเมืองนะครับเรทเปิดมาไม่ห่างแค่ห้าสี่วันนี้น่าติดตามครับให้เป็นทีเด็ดอีกตัวนะครับก้องชัยไฉนดอนเมืองครับ สรุปมวยรักมวยชอบของผมนะครับคู่แรกผมชอบไปที่เผด็จศึกจอเมืองศรีนะครับหรือเจ้าเผด็จศึก ลูกสวนตีนซ้ายหนักแรงฝีมือดีฉลาดหลักเหลี่ยมดีครับมวยตัวนี้มีอนาคต ผมให้ไปที่เผด็จศึกจอเมืองศรีนะครับส่วนคู่ที่สองผมชอบไปที่เหนือพยัคฆ์โอราชภัฏนะครับจากอุบล สูงยาวกว่าเข่าแหลมแทงเจ็บแข็งแกร่งแต่มวยคู่นี้ไม่ห่างนะครับ คู่ที่สามผมชอบไปที่คมเพชรจิตเมืองนนท์รูปร่าง ดีร่างกายเริ่มกลับเข้าที่นะครับ ส่วนคู่ที่สามครับผมชอบไปที่คมเพชรจิตเมืองนนท์นะครับร่างกายเริ่มกลับมาเข้าที่หนักแรง น่าติดตามอีกตัวนะครับส่วนคู่เอกผมชอบไปที่ก้องชัยไฉนดอนเมืองนะครับหนักแรงทุกลูกปอดใหญ่ปลายแรงวันนี้น่าติดตามครับให้เป็นทีเด็ดของรายการนะครับ ก้องชัยไฉนดอนเมืองนะครับ และแฟนคลับนะครับที่กำลังมองหามวยลายพักยกนะครับขอแนะนำ มวยลายพักยก ยี่สิบสี่ นะครับเป็นลายพักยกระบบอัตโนมัติ ราคารวดเร็วจากขอบสนามนะครับออกตัวได้ตลอดเวลาไม่ผิดหวัง แอท พี เค สองสี่ ที่นี่การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ แอท พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันนะครับแฟนคลับเข้าไปสมัครได้เลยผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับไปกรอกข้อมูลสมัครได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเข้าไปดูบรรยากาศไปดูราคาเรทไหลต่อไหลรองนะครับ ท่านจะได้รู้ได้ด้วยตนเองนะครับแล้วก็นำเอาสิ่งดีๆจากที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวของเราต่อไปนะครับ และแฟนคลับที่อยากเข้ากลุ่มไลน์ของผมนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ นะครับ บันทึกเบอร์โทรแล้วก็แอดไลน์เข้ามาเลยนะครับแจ้งความประสงค์ว่าอยากเข้ากลุ่มไลน์ของผมฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกัน และแฟนคลับนะครับที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะครับผมมีอีกหนึ่ง YouTube นะครับ ชื่ออพรมช่องสำรองนะครับเผื่อว่าช่องนี้ โดนบล็อกโดนอะไรไปนะครับท่านก็จะได้ติดตาม ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารจากผมโดยตลอดนะครับขอบคุณแฟนคลับที่อยู่เคียงข้างผมมา เป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดขอให้ท่านจงโชคดีร่ำรวยพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ